ปราง กัญญ์ณรัณ ออร่าจับ ร่วมงานสงกรานต์พร้อมอัปเดตแผนงานวิวาห์เรียกว่าเป็นนักแสดงสาวที่ทำให้ใครหลายๆคนอิจฉา และกำลังมาแรงในเวลานี้กับปราง กัญญ์ณรัณ โดยล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนื่องในวันสงกรานต์ ปรางได้แปลงโฉมสวมชุดไทยเป็นนางกิริณีเทวี สุดสง่างาม ออร่าเจ้าสาวจับ สวยสะกดตาคนในงาน เย็นฉ่ำวิถีไทย รื่นเริงใจเมืองเก่า สองพันยี่สิบสอง จังหวัดนครศรีอยุธยา และได้มีโอกาสตอบคำถามกับด้านสื่อข่าวเกี่ยวกับแผนแต่งงาน หลังแฟนหนุ่มอย่างโต้ง ทูพี ขอคุกเข่าแต่งงานท่ามกลางบรรยากาศโรแมนติกกลางเมืองนิวยอร์กว่ามีความคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว ซึ่งปรางได้กล่าวว่าตอนนี้ต้องรอฤกษ์ค่ะ จริงๆแล้วก็วางแผนไว้ปีหน้า เพราะปีนี้ก็ค่อนข้างยุ่ง แต่ก็วางแผนว่าอยากได้แบบไหนอะไรคร่าวๆค่ะ งานนี้ต้องมารอลุ้นกันแล้วว่าเราจะได้รับข่าวดีกับงานวิวาห์เมื่อไหร่